สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่เป็น เจ้าของฟาร์มเห็ดที่อำเภอละหานทรายนะครับมีกี่โรงครับคุณตุ๊ก
มี10โรงค่ะ
มี10โรงใช่ไหมครับ เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปกติเก็บเห็ดฟางเนี่ยรอบหนึ่งนี่กี่วันนะฮะ
15 วันค่ะ
15วันนี้ได้เยอะไหมผลผลิต
ค่ะ ก็ โรงเรือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ 8,000 ค่ะ
8,000 บาทใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เนี่ยพอมาใช้ S-MATRIX ใช้ไปกี่โรงนะฮะ ที่ลองไปใช้
ที่โลลอง2โรงค่ะ
อืม
อุ้ยสามค่ะ
ครับแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนที่มันหมดเลยนะคะ เราจะลองตอนหมด เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าปุ๋ยเนี่ยมันดีจริงไหมเราไปฉีด พอไปฉีดแล้วมันมีอันเล็กๆ เกิดขึ้นเต็มเลย
อืม
แล้วทีนี้มันโตได้
เล็กๆเกิดขึ้น
มันก็จะโตได้ในไซส์ ใหญ่อะค่ะ คือว่า
อ๋อ
มันก็อาจจะไม่โตเท่ากับ ที่อาหารเริ่มแรกเท่านี้ แต่ว่ามันก็ได้แบบไซส์ที่ไซส์ใหญ่
อืม
ขายได้คู่กันอย่างเงี้ย
ขายได้ในราคาเดียวกัน
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวไซส์งี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็แล้วแต่ตามตลาดตอนนี้ก็ราคา60ค่ะ
60
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยมันหมดเชื้อแล้วก็หมดเลยแต่พอเราใช้ S-MATRIX ปุ๊บเนี่ย
แต่ อืม ใช่หมดเชื้อหมดเลย ค่ะ
มันยังงอกมาได้อีก
ใช่ออกมาได้อีก
แล้วออกมาได้ก็คือเก็บได้กิโลละ60อย่างนี้อีก
ใช่
อ๋อ
ค่ะแล้ว
ทั้งสองโรงที่ว่าเลย
ใช่
อ๋อ งั้นก็อย่างนี้ สรุปได้ไหมครับว่า S-MATRIX เนี่ยช่วยเพิ่มผลผลิตให้ได้ด้วย
ค่ะช่วยก็คือช่วยให้เพิ่มดอกเล็กๆเพิ่มขึ้นแล้วก็โตได้โดยที่ไม่บานถ้าบานเราจะได้อีกราคาหนึ่ง
อืม อืม ราคามากกว่าหรือน้อยกว่าฮะ
น้อยกว่าค่ะบานก็
อ๋อ
ถ้าเกิดเราส่งเขาเราจะได้แค่10 บาทเองนะคะราคาส่ง
อ๋อแต่นี่คือมันก็ออกมาตูมแล้วก็
ค่ะ ใช่ทีนี้ออกตูมโตได้เราก็ส่งได้ในตลาดปกติส่งไป
ขายได้ราคาเลย
ได้ในราคา60ปกติ
อืมครับนี่ก็ให้ผลเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับขอบคุณคุณตุ๊กมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ